นี่นะครับจะเป็นเลนส์ใหม่จากทางร้านที่เปลี่ยนให้นะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าจะใสมากนะครับ นี่ไม่มีลายงาไม่มีรอยแล้วนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Xenonmania นะครับวันนี้ลูกค้าได้นำรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี เก้าสิบ คันนี้นะครับ มาเปลี่ยนเลนส์กับทางร้านครับเดี๋ยวไปดูเลนส์เดิมลูกค้าว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นเลนส์เดิมของลูกค้านะครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าจะมีลายงานะครับเต็มไปหมดเลยนะครับลายงา แล้วก็เลนส์ก็จะออกเหลืองๆนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้เช่นกันนะครับ ก็จะมีลายงาเต็มไปหมดเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าก็เลยต้องการเปลี่ยนเลนส์ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนเลนส์ใหม่ให้ลูกค้าเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนเลนส์ให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับจะเป็นเลนส์ใหม่จากทางร้านที่เปลี่ยนให้นะครับ เห็นได้ชัดครับว่าจะใสมากนะครับ นี่ไม่มีลายงาไม่มีรอยแล้วนะครับ ฝั่งนี้เช่นกันนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราไป test น้ำนะครับ ว่าน้ำเข้าไหมนะครับ นี่นะครับ เราจะ test น้ำก่อนส่งรถให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าน้ำเข้าไหมนะครับ นี่ครับ เห็นได้ชัดนะครับว่าน้ำไม่เข้านะครับ ถ้าน้ำเข้านะครับ มันจะมีไอน้ำขึ้นนะครับ อันนี้ไม่มีไอน้ำขึ้นเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ไม่มีไอน้ำขึ้นนะครับ แล้วก็ทางร้านเราก็รับประกันน้ำเข้าคมตลอดอายุการใช้งานนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจจะมาเปลี่ยนเลนส์ครับ ร้านเราก็อยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งซอยเก้านะครับ หรือว่าสามารถติดต่อผ่านทาง Xenonmania เราได้เลยนะครับ